Wishvee Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast อี พี ที่สิบแล้วยูฮู กับผมเบนซ์อานันต์นะครับผมก็วันนี้เราพูดคนเดียว อี พี ที่แล้วเหงาเหงาชักกันเหงาแล้วก็เลยเชิญเพื่อนผมเป็นแขกรับเชิญมาวันนี้แนะนำตัวสิเพื่อน
สวัสดีครับ Zen Napat ครับผม
อ่า Zen Napat เนี่ยเสียงลอยนะมึงโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมอาจขออนุญาตคุณผู้ฟังคุยกันแบบมีมึงมีกูอะไรบ้างแล้วกันเพราะว่าแบบเป็นเพื่อนกันมานานตอนนี้มึงทำอาชีพอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นเอ่อ content creator ครับ เป็นแนวแบบเอ่อครีเอทีฟ สร้างสรรค์ผลงานต่างๆใช่
อ๋อเขียนบล็อกอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมเขียนบล็อก
ใช่ใช่แนวแบบแนวสร้างคอนเทนต์ให้แบรนด์
อ่า
เออ
อ่าอ่าดีดีดีโอเคโอเคอ่าวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นหนึ่งที่สังคมเนี่ยชอบโจมตีกลุ่มคนหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมพวกเองเนี่ยนะชอบอยู่แต่ในห้องเก็บตัวไม่ออกไปไหนมาไหนเลยแล้วก็ไม่ออกเลยว่าง่ายๆแล้วก็ไม่ค่อยไปคุยกับคนทำไมชอบหมกตัวแล้วแล้วก็โดนว่าว่าไอ้พวกเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม อืม
แม่งไม่มีความมนุษยสัมพันธ์นู่นนี่นั่นมันมีปัญหานู่นนั่น มึงเนี่ยคิดยังไงกับกลุ่ม ของการที่คนเขาโดนว่าพวกเนี่ยเขาคิดยังไง
อ่าเนี่ย
เออเออ
คือเอาจริงๆอ่ะคือต้องเล่าให้ฟังก่อนเว้ยว่าจริงๆแล้วคนในสังคมอ่ะมันมีอยู่หลายประเภท คือไม่จำเป็นที่เราทุกคนต้องเหมือนกันแล้ว แล้วไม่จำเป็นต้องเราต้องเหมือนใครคือจริงๆแล้วอ่ะจะแบ่งให้ฟังว่าว่าคนเราอ่ะมันมี type อยู่สามประเภทคือเป็น
อ่าฮะ
introvert
introvert
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรเป็น introvert เป็น extrovert หรือเป็น ambivert
introvert extrovert และ
อ่า
ambivert เอออ่าน่าสน่ใจน่าสนใจอ่ะไปที่ประเด็นแรก
ใช มา
introvert คืออะไรวะ
มาจริงๆแล้ว introvert เนี่ยมันคือถ้าถ้าพูดตามหลักจิตวิทยาเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสั้นๆแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือ คือเรื่องของการเข้าสังคมเนี่ยคือบางคนเนี่ยมันเขารู้สึกเหนื่อยมากกับการต้องไปเจอคนไปพบปะผู้คนหรือไปเจอคนใหม่ๆที่เขาไม่รู้จัก คือจริงๆแล้วคนที่เป็น introvert เนี่ยเขาจะ ชินกับการอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวใช้ความคิดคนเดียวอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าสมมติว่าเราให้ให้ introvert อ่ะไป เจอสังคมหรือไปเข้าสังคมเนี่ยทำได้แต่เหนื่อย
อ๋อแล้วถ้าให้ introvert ไปตี้ไปเที่ยวผับแบบไอโป
อ่ะ
อี พี ก่อนๆก็ได้ไหม
ใช่คือจริงๆแล้ว introvert อ่ะเป็น extrovert ก็ได้แต่ว่าการที่เขาจะเป็น extrovert เนี่ยมัน รู้สึกเหนื่อยใช้พลังงานในการเป็น extrovert มากกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะ รู้สึก comfort กับการอยู่ในการเป็น introvert ของเขามากกว่า
อ่าก็หมายความว่าคนที่
อืม
introvert แบบเข้าใจง่ายคือพวกที่เงียบๆอยู่ในห้องแล้วก็อยู่สบายๆแล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกไปเจอสังคมเนี่ยไปได้แต่กูเหนื่อย
เออพวกที่เงียบๆอ่ะ อืมใช่ใช่
ไปแล้วกลับมาแล้วเหนื่อยรู้สึกแย่อะไรประมาณนี้เข้าใจถูกไหม
ใช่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 คือจะให้เห็นภาพว่าแบบเออคือการการมี
อ๋อ
introvert เนี่ยมันคือ การต้องไปปลดปล่อยพลังกับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งมันเหนื่อย
อ่าแล้วมีตัวอย่างไหมว่าอาชีพไหนมันควรจะเป็น
อื ม
introvert หรืออาชีพไหน
เอาจริงอาชีพที่ต้องใช้ความคิดอยู่กับตัวเองแบบใช้ความคิดเยอะๆเป็นจริงแล้วครีเอทีฟอะคนที่เป็นครีเอทีฟส่วนมากก็เป็น extrovert ก็มีเป็น introvert ก็มีคืองานที่ได้ออกมาใช่ก็จะก็จะเป็นคนละแบบก็จะเป็นการสร้างสรรค์แบบโหหลุดโลกไปเลยกับการสร้างสรรค์ที่แบบเฮ้ยแม่งคิดได้ไงวะ
อ้าวเหรอ
เออคือการที่คนเรามันคิดอะไรที่แบบเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะแบบ คิดมาได้โดยที่มันวุ่นวายชีวิตมันแบบสุดๆไปเลย ถูกป่ะเออคืออย่างมึงเงี้ยถ้ามึงแบบคิดอะไรสักอย่างหนึ่งมึง
อืม อ๋อ อ่า
อยู่เงียบๆคิด
อ่า
กับอยู่กับชีวิตวุ่นวายทำงานคิดมันก็จะได้ไม่เหมือนกัน
เออเออไม่แต่ว่าแบบเห็นบางคนเงี้ยก็คือทำไมบางคนมันต้องอยู่ในที่วุ่นวายแล้วมันถึงจะคิดได้กับอีกคนนึงมันต้องอยู่เงียบๆถึงคิดได้อันนี้เป็น
อืม
introvert ไหม
ใช่เอาจริงๆแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าการการ เราเอาเรื่องของเป็นการแบบการรับพลังงานแล้วกัน
อ่าอ่า
introvert เนี่ยเขาจะรับพลังงานจากการอยู่คนเดียว ทำให้เขามีพลังมากขึ้นแต่การเป็น extrovert เนี่ย ยิ่งเขาไปเจอผู้คนไปพบปะไปเจอคนนู้นคนนี้เนี่ยเขายิ่งมีแรงมีพลัง
อ่า
ใช่ออกแนวแนวนี้ถ้าถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆก็ประมาณนี้
อ่าเห็นแล้วแล้วมีแบบตัวอย่างใครที่มันแบบมีชื่อเสียงแล้วเขาแบบเป็น introvert ไหม
เอาเอาจริงอ่ะรู้ป่าวว่าไอน์สไตน์อ่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเป็นอินเป็น introvert นะ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็น introvert เหรอ
เออ ใช่ใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็น introvert เออคือ
จริงเหรอ เหรอเออ
ใช่ใช่คือแบบ คนส่วนมากอ่ะชอบคิดว่าไอน์สไตน์เนี่ยแบบเป็นแบบพวกหลุดโลกเป็นติสต์แม่งแบบต้องบ้าแน่ๆคิดอะไรบ้าบอไปหมดจริงแล้วไอน์สไตน์เป็นคนที่ชอบเก็บตัว อยู่คนเดียวแบบใช้ความคิดอยู่กับความคิดของตัวเอง
เออเออเฮ้ยแต่แต่เคยได้ยินเหมือนกันว่าไอน์สไตน์แบบค้นพบพวกสูตรแบบผ่านการเป่าฟองสบู่ตอนอาบน้ำ
อืม เออใช่จริงแล้วพอคนเรามันใช้ชีวิตช้าลงหรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเนี่ยมันจะเห็นเรื่องราวหรือรอยในชีวิตเยอะขึ้น
อ
ใช่เหมือนืเนี่ยบางครั้งมึงเดินไปอาบน้ำเนี่ยมึงใช้พลัง
ม
เดินไปอาบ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 เสร็จเสร็จออกออกจบแต่ว่าคนที่เป็น introvert เนี่ยมันก็
อืม
ใช้ชีวิตช้าลงเห็น detail ในการอาบน้ำมากขึ้นเห็นสบู่เห็น
อ่า อ๋อ
ฝักบัวเห็น
เห็นคน
เอาจริงแม่งเหมือนการมีสติ <laughs> เออเห็นขนนั่นแหละ
<laughs>
เออจริงมันเหมือนการมีสติเว้ย
อ๋อ
คือเอาจริงแล้วอ่าอ่าเอามึงพูดก่อนพูดก่อน
อ้าวอืมอืมอืม ไม่ไม่แล้วอย่างนี้งงนี่มึงพูดอย่างนี้แปลว่าคนที่เป็น extrovert ไม่มีสติเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ introvert อะเอาจริงการเป็น
อ่า
introvert มีข้อดีคือมึงจะสามารถเข้ากับทุกคนที่มึงอยากเข้าได้อยากคุยกับใครก็ได้อยากเจอกับใครอันเนี้ยเป็นสิ่งที่
อ้าว
introvert ทำไม่ได้เลยรู้ป่ะคือการที่เป็นคน introvert อะเขา
อ๋อ
เขาจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบเออมันมันไม่มันไม่มันไม่จำเป็นต้องไปคุยกับใครว่ะคือแบบการที่เราได้
เนี่ย อ่าอ่า อืม
อ่านหนังสือได้ดู Netflix อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมัน เฮ้ยมันสบายกว่ามันชินมันชิลกว่า แนวนั้นอืม
อ๋ออ่ะพอจะเข้าใจ introvert แล้วแล้ว extrovert อ่ะมี ไหนลอง อธิบายคำว่า extrovert
Extrovert เนี่ยคือคน type หนึ่งที่ใช่ตรงข้ามเลยแบบรู้สึกแบบโหแบบชีวิตนี้ต้องออกไปเผชิญโลกต้องออกไปเจอคนนู้นคนนี้การอยู่ห้องกับ
ตรงตรงข้ามเลยไหม
เลิกงานเลิกเรียนแล้วกลับห้องนี่แม่งแบบ fail ชีวิตแม่งไม่คุ้มอันนี้คือ extrovert ต้องเป็นแบบนี้ต้องแบบต้อง
อ๋อ คือต้อง extreme กับชีวิตเต็มที่กับชีวิตสุด
ใช่ต้องแบบต้องสุดใครชวนไปไหนไปใครอยากไปไหนไปอยาก คือการที่เขาได้ไปเที่ยวไปพบปะไปสังสรรค์ดื่มกับเพื่อนเงี้ยเป็นการแบบการชาร์จพลังสำหรับเขา เออให้ให้ลองคิดว่ามันคือการชาร์จพลังแล้วกันถ้าเป็น extrovert เนี่ยการชาร์จพลังคือการได้พบปะผู้คน
ๆอ่า นี่แสดงว่าคนที่แบบทำงานแล้วแบบเฮ้ยศุกร์นี้เอาไปตี้กันมันเหนื่อยว่ะอะไรอย่างงี้คือมีมีแนวโน้มจะเป็น
อ่า
extrovert
ถูกถูกถูกคือเป็นเป็นกลุ่มคนที่มีความ extrovert คือต้องการจะ save ซึมซับพลังงานจากจากสิ่งเร้ารอบๆตัวเยอะขึ้น เออยิ่งยิ่งเจอคนยิ่งเจอแสงสีเสียงยิ่งเออยิ่งแบบเฮ้ยแม่งมีพลังว่ะของแม่งมาอะไรเงี้ยอ่ะก็จะเป็น extrovert
อ๋อเข้าใจ อ่า อ๋อคนคนกลุ่มเนี้ยก็จะเป็น extrovert
ใช่เป็นคนที่มี energy สูงซึ่งดีนะการการเป็น extrovert เอาจริงขอขอไม่บอกแล้วกันว่าอะไรดีกว่าเพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันดีมันดีหมดเลยอ่ะคือคนเราเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้เข้าใจ
อืม
คนที่อยู่รอบๆตัวมากกว่าว่าเขาเป็น introvert เป็น extrovert หรือจะเป็น ambivert อ่ะเดี๋ยวพูดตอนท้ายว่า ambivert คืออะไร
อ่าอ่าอ่าตอนนี้เอา introvert ก่อน introvert คือพวกเก็บพลังงานจากการอยู่คนเดียวส่วน extrovert คือพวกเก็บพลังงานผ่านการเข้าสังคม
อืม ใช่ เออใช่ยิ่งเข้ายิ่ง
เจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าใช่เจอคนใหม่ๆได้
น่าสนใจ
ได้ connection ได้นู่นนี่นั่นอ่ะอย่างเงี้ยคือการเป็น extrovert
อืมแล้วมีตัวอย่างของคนที่เป็น extrovert
เบนอานันต์ครับ
<laughs>
extrovert the real extrovert เลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่นะเบนเบนเบนรู้สึกไงเวลาได้เบนแบบออกไปตี้แบบว่าไปเต็มที่กับชีวิตด้วย
อืม ไม่คือจริงๆชอบไปตี้นะแต่แบบถ้าไปตี้อย่างเดียวจะเหนื่อยเกินไปต้องต้องอยู่อ่านหนังสืออยู่ห้องด้วยไม่งั้นจะเครียดอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่าใช่อันเนี้ยจะพูดเรื่องต่อไปคือการเป็น ambivert
อ๋อคือคือ
ambivert คืออ่า ambivert เนี่ยคือ
ไม่ไม่อืมอืม
คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีทั้งเอ้ยบางทีก็อยากไปสุดโต่งกับชีวิตบางคนก็อยาก อยู่คนเดียวเงียบๆในห้อง
อ่าอ่า
คือไม่ไม่ได้บ้าอะไรคือไม่ได้บ้าเลยถูก
อ่าอ่ากูอ่าอ่าอ่ากูกูจะเข้าข่ายอย่างงี้ป่ะเป็นพวกกิ้งกิ้งกิ้งก่าสองสี
เออเป็นแบบ
ชอบโยกไปโยกมา
โยกไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ขาวพรุ่งนี้ดำวันนี้อ่ะใช่คือแบบ
อ่า <laughs>
แบบโอเคคือ ไปเจอคนเยอะๆก็ได้อยู่คนเดียวเงียบๆใช้เวลากับตัวเองก็ได้ อันนี้คือการเป็น ambivert
อ๋อคือ ambivert คือเหมือน
อืมอยาก
introvert กับ extrovert fusion กัน
ใช่เอามา merge กันรวมกันเลย
อ่าอ่าถ้าฟังดูแล้วงั้นงั้นผมน่าจะเข้าข่าย ambivert มากกว่า
ใช่ใช่เป็นน่าจะเป็น
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ตี้ได้แบบขนาดนั้นเพราะว่าบางทีก็ต้องอยู่คนเดียวไม่งั้นจะอึดอัดแล้วก็เครียดอะไรเงี้ย
ใช่มันมันมีนะกลุ่มคนที่แบบรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้เหงารู้สึก
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกไม่ไม่โอเคเลยอยู่คนเดียว
อ่าแล้วอย่างมึงนี่เป็นอะไรอย่างมึงถ้ามึงจะเดฟตัวเองแบบให้ความตีความตัวเองให้เป็นสามไทยเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็น
เอาเอาจริงๆออกออกแนวเป็น introvert นิดๆเลยนะกูอ่ะเออ
อ๋อคือ
คือแบบ
คือมึงก็ไม่คือนภัสก็เพื่อนผมเซนก็คือไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนเท่าไหร่
คือ เออใช่ไม่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบแบบไปคนเยอะๆเสียงดังๆอะไรไม่ค่อยชอบ
แบบเบียดเบียดไม่ชอบ
เออเบียดเบียดไม่ได้เลยไม่ไหว
อ
ชือบแบบนั่งนิ่งๆเจอเพื่อนก็แบบกินข้าว
ม
เค เอฟ ซี อะไรอย่างนี้
อ่า
ชอบพูดคุยมากกว่าเออ
อ๋อ ก็ถ้าไปตี้ไปอะไรก็จะรู้สึกขอ
เออรู้สึกแบบรู้สึก
ขอบายดีกว่าขอพักก่อน
ก็ก็ไปได้ก็ไปได้แต่แบบมันก็ต้องใช้พลังงานอย่างที่บอกไงว่าแบบ
เข้าไปได้
เออมันอาจจะต้องใช้พลังงานในการ
อืมอืม
ในการเอ่อ ในการออกไปทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจละอ่าโอเคงั้นมีอะไรอยากจะฝากถึงกลุ่มคนที่เป็น
อืม
introvert ไหม
เอ
ทิ้งท้ายไว้หน่อย
อ อ่าอันนี้เดี๋ยวอยากบอกกลุ่มคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ทำไมเวลาเราจะออกไปไหนกับเพื่อนหรือว่าแบบจะออกไปทำอะไรมันรู้สึกเหนื่อยไม่อยากไปเลยว่ะเราแปลกปะวะที่เราไม่อยาก ไม่อยากไปตี้ไม่อยากไป ไม่อยากไปเฮฮากับเพื่อนแต่แบบ จริงๆแล้วอ่ะคือ introvert เนี่ยมันมันเป็นกลุ่มคนที่ ที่น่าสนใจนะอันอันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่แบบ
แน่อ่าโอเคโอเค
พูดพูดพูดเหมือนมี bias ว่าแต่แบบใช่คือ
อ่าก็จริงก็จริงเออ
คือเอาจริงๆแล้วคือการที่เรานิ่งอ่ะมันเหมือนการที่เรามีสติคือจริงๆแล้วอ่ะ ยิ่งเรามีเวลาอยู่กับตัวเองได้คิดได้ทบทวนได้ตกตะกอนความคิดแล้วอ่ะ ความคิดที่มันออกมามันจะ มันจะละเอียด ละเอียดกว่าการใช้ชีวิตแบบเร็วๆลวกๆรีบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า มันจะมีศิลปะ
ใช่มันจะเป็นศิลปะจริงๆชีวิตมันคือศิลปะคือ
อืม อืม
ทำทำทุกอย่างให้มัน ให้เห็นถึงรายละเอียดของชีวิตแล้วแล้วมันจะมีความสุข
แล้วมันจะ เออ
ไม่วุ่นวายเออ
อืมชอบชอบชอบ
แล้วมันก็ดีจริงแล้ว extrovert ก็ดีนะคือจริงๆแล้วถามถ้าถามถามกูเนี่ยว่าอยากเป็นอะไรเนี่ยจริงๆอยากเป็น
อืม
ambivert
อ๋อ
อืมคือ เป็น introvert อ่ะมันบางทีมันก็เหงาบางทีมันก็แบบเฮ้ย แบบเออ
คนอื่นดูอินสตาแกรมแล้วคนอื่นเขาก็ออกไปนู่นนี่ง่ายกัน
เออไปไปนู่นไปนี่แต่แบบ เอาจริงๆแล้วอะคือ เรื่องพวกเนี้ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของเออ ของยีนด้วยนะของพันธุกรรม
เออเออ
คือคนที่แบบมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็น introvert เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเป็น
เออ
introvert
เออ
อืม
เข้าใจ
ถูกถ่ายทอดผ่านการเลี้ยงดูผ่านพฤติกรรมผ่านยีนอะไรต่างๆก็จะส่งผล
อืม
ให้เกิดพฤติกรรมเหล่านั้นได้อืม
อ๋อโอเคโอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังอาจจะงงว่าเออทำไมเซน
ใช่
Zen Napat เพื่อนผมถึงมีความรู้เยอะหรือว่าคุณพ่อแกเป็นนักจิตวิทยาก็จะน่าจะได้รับความรู้เรื่องพวกนี้มาในระดับเยอะอยู่นะครับ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคก็วันนี้ก็แบบฝากไว้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังลองเช็คดูตัวเองเป็น introvert extrovert หรือว่า ambivert ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองแปลกหรือแตกต่างจากสังคมแล้วกันผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับส่วนวันนี้พี่พอดแคสต์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ